นี่นี่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งคันนี้อีซูแปดสิบห้านี่
ครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถนะครับ พาเบิ่งรถอีแตนรถเกษตร ราคาบ่แพงครับ อืม คันนี้บ่ต้องต่อภาษีบ่ต้องมีทะเบียนครับ เป็นรถอีแตนของแท้เด้อครับ อืม ยางหนาเบิ่งดอกเต็มเต็มครับนี่ รถอีแตนแท้ครับบ่แม่นรถไอ้คัสซี่รถยนต์เด้เป็นคัสซี่ เหล็ก ล่าง นี่สภาพข้างในครับ อีแตนของแท้ครับอีแตน ราคาบ่แพงครับ คัดซี่หนาหาเลยเด้อครับนี่เด้อ คัดซี่หนาหา ตรงไหม นี่เบิ่งคัดซี่หนาหาครับ แข็งแรงครับผู้ใดอยากไปขนมันขนอ้อย ขนฝุ่นรถเข้าสวนเข้าหัวเข้าสวนครับ ปูพื้นเหล็กเรียบร้อยครับเด้อ เป็นรถอ่าเกษตรของแท้เด้อครับ บ่มีทะเบียน เป็นเครื่องนิสสันร้อยแรงเด้อครับเครื่องยนต์ เป็นเครื่องนิสสันร้อยแรง ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับลดราคา ถึกๆครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ไว้ใส่งานเด้อ นี่อีแตนของแท้ ช่วงล่างหกล้อครับ กระบะของหกล้อ เผาหกน็อตโอ้ยเผาหาน็อต นี่เบิ่งคัสซี่ สวยๆซี่หนาหาครับบ่แม่นคัสซี่รถยนต์เด้เป็นเหล็กล่างเด้อครับเป็นรถอีแตนของแท้ วางช่วงล่างของหกล้อ เครื่องนิสสันร้อยแรงเด้อครับ นี่ หัวยกได้เด้อครับหัวดำได้เด้อครับ หัวดำได้หัวดำได้ เป็นเครื่องนิสสันร้อยแรงครับ ผู้ใดอยากไปใส่ ในครัวเรือนเด้อครับ พอซื้อครับ ราคานี่ผมว่าพอฟังเลยล่ะ เครื่องนิสสันร้อยแรงครับ ผู้ใดหารถไปไหวเด้อครับไว้ไว้ใส่เด้อ ราคาบ่แพงครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทครับผม สนใจกับกิ้งกลางเข้ามาได้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ ผู้ใดหารถบ้านรถมือสอง คันนี้ขายแล้วครับคันนี้ คันนี้เป็นขายแล้ว มาเบิ่งรถน้ำอีกคันหนึ่งครับตัวนี้กับท่านขายครับนี่ ตัวนี้เป็นมิตซู แอล สองร้อยไซโคนครับ ตัวนี้เอกสารซื้อขายเด้อครับ ตัวนี้เอกสารซื้อขาย สี่หมื่นแปดพัน บาทเด้อครับตัวนี้ เอกสารซื้อขาย เป็นรถถังน้ำน้อย ผู้ใดหาไปไว้ใส่งาน ผักหดพริกเด้อครับของหัวเขาสวน นี่ หดอ้อยหดมันครับ นี่ข้างใน เป็นของ มิตซูบิชิ แอล สองร้อย ครับ ผู้ใดหารถเข็นน้ำน้อยไว้ใส่งานเด้อครับ ตัวนี้เอกสารซื้อขายเบิ้งนี่โค้ง ตั้งแต่ถังน้ำนี่ครับ คุ้มแล้วครับนี่ สี่หมื่นแปดพัน บาทเด้อครับ ระบบฟืนไฟเรียบร้อย โค้งแข็งแรง ถังน้ำประมาณ พันกว่าลิตรครับตัวนี้ น่าจะพันกว่าลิตรแหละ โดยประมาณ เพราะว่าถังเพิ่นเฮ็ดขึ้นเองมันบ่ได้กะเกณฑ์ปานใดครับถัง ถังอ่าเฮ็ดขึ้นเองเด้อครับนี่เด้อ เป็นถังเหล็กพับเด้อเหล็กแผ่น ม้วนขึ้นเอง ไปหารถน้ำน้อยไว้ใส่งานบ่ซีเรียสเรื่องเอกสารครับคันนี้เลย สี่หมื่นแปดพัน บาทเด้อครับ หรือผู้ใดมีรถบ้านรถเก่าจอดทิ้ง หรือว่ารถอยากขายครับสามารถทักมาได้เด้อครับเดี๋ยวรีวิวให้ฮอดบ้าน รถน้ำคันนี้ก็ถือว่าโอเคครับนี่ ตั้งแต่ถังน้ำก็คุ้มแล้ว สี่หมื่นแปดพัน บาทเด้อครับนี่เด้อ มิตซูบิชิ แอล สองร้อย ไซโคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผู้ใดอยาก ได้รถบ้านรถมือสองครับรถต่อไหม หกล้อสิบล้อแมคโครครับฝากกดติดตามไว้หรือว่าผู้ใด รถอยู่บ้านจอดไว้โดนรถปิกอัพรถ หกล้อสิบล้อหรือว่ารถกระบะครับ อยากซื้ออยากขายฝากได้เลยครับฝากกดติดตามไว้นำเดี๋ยวพอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ